สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ สุเทพจากเทพบอลเต็งนะครับ วันนี้วันที่ 20 กันยายน 2565 นะครับ มาสรุปผลบอลเมื่อวานครับ 3 คู่ที่ให้ไป เตเลนิเฟ่ครับ เจอกับมาลาก้าครับ คู่นี้วางเตเลนิเฟ่มีดีในบ้านนะครับ วางต่อเป็นเตเลนิเฟ่ไป ครึ่งลูกจบไปที่เตเลนิเฟ่ชนะ 3-1 ครับ จบสวยสดงดงามดีจริงๆเลยครับสำหรับบอลคู่นี้ครับบิน VP เข้าอีกแล้วครับ ส่วนคู่ที่2ครับอาเจเจอครูนะครับคู่นี้วางไว้ครูน่าจะมีชัยครับต่อไปครึ่งลูกกินครับจบที่ครูชนะ 1-0 นะครับ และคู่สุดท้ายนะครับเฟเนนเช่นะครับเจอกับโอลิเวอร์เลนเซ่ครับคู่นี้คาดว่าน่าจบต่ำครับ ล่อกันไปซะแบบ หุนหันพลันแล่นเลยฮะ โหดร้ายมากๆครับ3-2 นะครับ ซึ่ง เป็นบอลที่รู้สึกว่าเสียดายครับเพราะว่าอยู่ในสเต็ป3ตัวของเรานะครับ ไม่เป็นไรครับผมถือว่าเรามีดีขึ้นเรื่อยๆครับเรามาขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่คือบอลเมื่อวานที่เราให้ไปนะ สำหรับวันนี้เรามี8คู่มานำเสนอนะครับก่อนที่ท่านจะไปรับฟังนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับหรือแอดไลน์มาสอบถามทีเด็ดได้ที่ @bt88 นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะฮะ เรามีทีเด็ดมาแจกงี้ทุกวันนะครับแตกไปด้วยกันรวยไปด้วยกันทุกวันนะครับขอยอด sub นะครับช่องเทพบอลเต็ง1นะครับขึ้น สู่ 1,000 sub นะครับส่วน ช่องเทพบอลเต็ง V2 เนี่ยผมว่ากำลังดีแล้วจะกำลังตามมาครับตอนนี้500 sub แล้วถือว่าดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้คนติดตามเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับเป็นกำลังใจกันอย่างนี้ขอบคุณจริงๆนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับ เราไปลุยกับ8คู่ของวันนี้เลยครับ Let's go คู่บอลเต็งของเราวันนี้ครับเราไปกันที่ บอล อังกฤษนะครับจอห์นสโตน เพนโทฟี่นะครับ ระหว่าง ปีเตอร์บอลโลครับเปิดบ้านแล้วก็เยือนของ ท็อตแฮมสเปอร์นะครับ อายุ 21 นะอยู่อายุ 21 นะครับ สถิติโดยเจ้าบ้านก่อนครับคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเจ้าบ้านเนี่ย5นัดหลังสุดแพ้5นัดรวดยังหาชัยชนะไม่ได้นะครับเล่นในบ้านตัวเองครับชนะ3แพ้ไป2นัด ส่วนสเปอร์ครับU21นี่เสมอ3แพ้2ครับออกมาเยือนนอกบ้านเสมอ3แพ้2เช่นเดียวกัน เปิดมาราคาที่ปีเตอร์บอลโลครับต่อที่ครึ่งลูกครับสูงที่3ลูกนะครับคู่นี้เป็นบอล VIP นะ ผมจะส่งบินให้ในเวลาเดิมนะครับ1 ทุ่มตรงของเรานะครับ คู่ที่2ครับชูบิลี่ครับเจอกับพอร์ตเวลครับคู่นี้เคยพบกันมาก่อนนะครับ5ครั้งหลังสุดที่พบกันเนี่ย พอร์ตเวลชนะ2ชูบิลี่ชนะ2เสมอกันไป1ครั้งนะครับ เล่นในบ้านของชูบิลี่ครับ5นัดที่ผ่านมาครับชูบิลี่ชนะ1เสมอไปถึง4นะครับ สถิติทั่วไปเจ้าบ้านอย่างชูบิลี่ครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับ ส่วนพอร์ตเวลครับชนะ2เสมอ2แพ้1ออกมาเยือนนอกบ้านครับ ชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับ เปิดมาราคาที่ชูบุรีต่อปปครับสูงอยู่ที่ 2.5 นะครับ คู่นี้คิดไม่ยากวางพอร์ตเวลยันไหวครับ คู่ต่อมาครับโรสเดลครับเปิดบ้านแล้วก็เยือนของลิเวอร์พูล U21 นะครับคู่นี้พบกันมา1ครั้งโรสเดลชนะมา 4-0 นะครับ สถิติทั่วไปอย่างเจ้าบ้านโรสเดลครับ ชนะ0ครั้งเสมอ3แพ้ไป2ครั้ง ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับ ส่วนลิเวอร์พูล U21 ครับชนะ2เสมอ2แพ้1ครับ ออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ1เสมอ2แพ้2ครับ เปิดมาราคาที่รถเดียวต่อที่ปปครับสูงที่3ครับ และไหลลงหน้าที่ 3.25 นะครับ คู่นี้คิดไม่ยากวางไว้สกอร์สูงนะครับ คู่ต่อมาครับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ U21 นะครับ คู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ย ชนะ3แพ้2นะครับสถิติทั่วไปเล่นในบ้านตัวเองครับชนะ4แพ้1ครับ ส่วนแมนซิตี้ U21 ครับชนะ2เสมอ1แพ้เสมอ2ครั้งและแพ้ไป1ครั้งนะครับ ออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ1เสมอ1แพ้ไปถึง3นะครับ เปิดมาราคาที่ ดาร์บี้เคาน์ตี้ครับต่ออยู่ที่ 0.75 นะครับสูงอยู่ที่3ลูกนะครับ คู่นี้คิดไม่ยากวางเจ้าบ้านน่าจะมีชัยครับ คู่ต่อมาครับเชฟฟิลด์ครับเจอกับ เบอร์ตันอัลเบียนนะครับ คู่นี้พบกันมา5ครั้ง เชฟฟิลด์ชนะ2ครั้งนะครับเบอร์ตันอัลเบียนชนะ1เสมอไป2ครั้ง ฟอร์มในบ้านตัวเอง เวลาเชฟฟิลด์เปิดบ้านรับการเยือนเบอร์ตันนะครับ เชฟฟิลด์ชนะ1เบอร์ตันอัลเบียนชนะ1และเสมอกันไป1ครั้งนะครับสถิติทั่วไปเจ้าบ้านครับชนะ2ครั้งเสมอ1แพ้2ครั้งนะครับฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ3เสมอ1แพ้1ครับ ส่วนเบอร์ตันอัลเบียนครับชนะ2แพ้2แพ้3นัดนะครับออกมาเยือนนอกบ้านชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับ เปิดมาราคาที่เชฟฟิลด์ต่อที่1ลูกครับสูงอยู่ที่ 2.75 คู่นี้ขอวางไว้สกอร์เกิน3ลูกแน่นอนครับสูงน่าจะมีให้เห็นครับ คู่ต่อมาครับบาร์ลี่ครับเปิดบ้านแล้วก็เยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอายุ21นะครับ สถิติทั่วไปครับ ของบาร์ลี่ครับชนะ2ครับเสมอ2แพ้1ฟอร์มในบ้านตัวเองชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับ ส่วนนิวคาสเซิลครับชนะ2เสมอ1แพ้2นัด ออกมาเยือนนอกบ้านครับเสมอ1แพ้ถึง4นะครับเปิดมาราคาอยู่ที่ บาร์ลี่ครับต่ออยู่ที่ 0.75 ครับ สูงอยู่ที่ 2.75 นะครับคู่นี้ ผมมองว่าบาร์ลี่น่าจะมีในบ้านครับขอวางไว้บาร์ลี่มีชัยครับ คู่ต่อมาครับเอสวิคครับเปิดบ้านแล้วก็เยือนของ อาร์เซนอล U21 นะครับ คู่นี้พบกันมา2ครั้ง เสมอ1ครั้งและอาร์เซนอล U21 ชนะ1ครั้งนะครับ สถิติเรือไปเจ้าบ้านตอนนี้ครับฟอร์มก็จะดีครับชนะ3เสมอ2ครับฟอร์มในบ้านตัวเองชนะ3เสมอ2เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอาร์เซนอลอายุ U21 ครับชนะ2ครั้งเสมอ3ครั้ง ฟอร์มการออกมาเยือนครับชนะ2เสมอ2แพ้1ครับ สถิติเรือไปเจ้าบ้านอย่างอิสวิตครับต่ออาร์เซนอลอยู่ที่ 0.75 ครับสูงอยู่ที่3ลูก คู่นี้คิดไม่ยากวางไว้สกอร์สูงครับ และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับสวีดอนครับจะเปิดบ้านเลยอย่างของพีมัตนะครับ คู่นี้เคยพบกันมา5ครั้งเนี่ยสวีดอนชนะมา2ครั้งพีมัตชนะมา2ครั้งนะครับและเสมอไป1ครั้ง เล่นในบ้านของสวีดอน5นัดที่ผ่านมาครับชนะ2เสมอกันไป2ครั้งเสมอ1ครั้งและแพ้ไป2ครั้งนะครับ สติ ขออภัยครับสติเดือไปเจ้าบ้านนะครับ ชนะ2ครั้งเสมอ2ครั้งแพ้1ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ2เสมอ2แพ้1เช่นเดียวกัน ส่วนพีมัตครับชนะ3เสมอ2ครั้งออกมาเยือนนอกบ้านชนะ2เสมอ1แพ้2นัดนะครับ เปิดมาราคาที่พีมัตต่อที่ปปครับไหลลงมาที่ราคาเสมอนะครับ สูงที่ 2.75 ไหลล่วงหน้าที่ 2.5 นะครับ คู่นี้คิดไม่ยากวางทีมเยือนมีชัยครับพีมัตน่าจะยันไหวครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบอล8คู่ของวันนี้นะครับวันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับแบบรวดเร็วนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับหรือแอดไลน์มาสอบถามได้ที่ @bt88 นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะครับทิ้งท้ายกันไปเช่นเดิมนะครับชอบใจก็จัดนะครับขัดใจก็สวนนะครับรวยไปด้วยกันครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ